บรรยากาศมันดูหลอนมากเลยนะทุกคนนะโอ้โหคือจะแบบว่าน่ากลัวบอกเลยว่าน่ากลัวนะเฮ้ย เดี๋ยว ใครอะเดี๋ยวคนหรืออะไรเฮ้ย
Up to a little bit of drool on my pillow, feel like.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะตอนนี้เราก็อยู่ใน Brookhaven นั่นเองนะจ๊ะบอกเลยนะคะว่าในวันนี้เนี่ยหรือว่าในคลิปนี้ใน Brookhaven เนี่ยมันยังมีความลับอะไรซ่อนอยู่แล้วก็หลงเหลืออยู่บ้างจะบอกว่าอาจจะเป็นความลับที่บางคนรู้ไปแล้วนะแต่ว่าพี่นิวก็เพิ่งรู้ความลับแรกนะคะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องไปที่โบสถ์นะทุกคนนะเหมือนกับว่าเราต้องไปกดอะไรอย่างหนึ่งที่โบสถ์ในเมือง Brookhaven สักอย่างหนึ่งนะคะแล้วคราวนี้มันก็จะเกิดปรากฏการณ์บางอย่างขึ้นก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันคือปรากฏการณ์อะไรโอเคไปกันเลยจ้ะแล้วคราวนี้เราก็ต้องไปที่โบสถ์นะจ๊ะโบสถ์อยู่ไหนว่าเราก็มาที่โบสถ์ตรงนี้นะทุกคนนะแล้วก็ทำการเข้าไปในโบสถ์ตรงนี้นะทุกคนแล้วคราวนี้มันก็จะมีบางอย่างให้เรากดแล้วเราก็ทำการกดตรงนี้เลยฟึบก็จะเห็นว่านี่เชือกมันก็จะลงมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วคราวนี้นะคะเราก็ไปที่บ้านนะจ๊ะไปที่บ้านบ้านไหนก็ได้อะสร้างนี้แล้วกันนะจ๊ะแล้วคราวนี้เราก็มากดสร้างบ้านแล้วเราเนี่ยก็ไปทำการเลือกบ้านกันนะทุกคนซึ่งพี่นิวเนี่ยจะเลือกเป็นบ้านหลังนี้ต้องเป็นบ้านหลังนี้นะบ้านหลังสีเขียวอันนี้อะเราก็ทำการฟึบไปเลยนะจ๊ะอันนี้นะคะเราก็มาทำการสร้างบ้านแล้วเอาแหละบ้านสร้างเสร็จแล้วเราก็เข้าไปกันเลยจ้ะเข้าไปในบ้านกันเลยนะจ๊ะแล้วคราวนี้นะจ๊ะเราก็ไปที่ห้องแต่งตัวหรือว่าห้องตู้เสื้อผ้าซึ่งมันอยู่ในห้องนอนนะทุกคนนะเดี๋ยวนะว่าแต่มันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้ตรงนี้ทุกคนนี่ตรงนี้แล้วคราวนี้เราก็ทำการนี่กระโดดขึ้นไปนะคะดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะกระโดดถึงนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวช่วยแล้วแหละขอเป็นบันไดแล้วกันกระโดดยังไงก็กระโดดไม่รอดนะทุกคนนะอ่ะใช้บันไดฟึบแบบนี้นะคะกระโดดขึ้นไปฟึบอ่ะทุกคนจะเห็นไหมว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่อ่ะเดี๋ยวนะเอาล่ะตอนนี้เราก็กระโดดขึ้นมาได้แล้วอ่ะมาดูกันนะจ๊ะว่ามันคืออะไรมันคือปรากฏการณ์เรืองแสงนั่นเอง <laughs> มันคืออะไรทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสามารถหยิบได้ไหมอ่ะหยิบจับได้ไหมอ่ะเราไม่สามารถหยิบได้นะทุกคนนะหยิบไม่ได้เลยอ่ะแต่ว่ามันเป็นปรากฏการณ์เรืองแสงซึ่งความลับนี้นะคะคิดว่าบางคนก็น่าจะรู้แล้วแต่ว่าทำไมพี่นิวเพิ่งรู้ก็ไม่รู้นะต่อไปนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นอะไรแบบว่าสนุกสนุกกันดีกว่านะทุกคนนะโดยการที่เราอ้าวเดี๋ยวนะใครมาปล้นบ้านเราเนี่ยเอาโถปล้นไปเลยไม่สนหรอกแล้วคราวนี้นะเราก็ไปกดนะเอารถบัสออกมานะทุกคนนะแบบนี้ เอารถบัสออกมานะคะแล้วเราก็ทำการขับรถบัสมาตรงนี้นะนี่ตรงนี้เลยตรงนี้นะคะมี springboard ใช่ไหมนี่หรือว่าที่กระโดดน้ำเรานะคะก็เอารถบัสนะขึ้นไปบน springboard ไปดูกันเลยค่ะไปมาฮึบได้ไหมดูสิว่ามันจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดเราเอารถบัสนะคะขึ้นไปตรง springboard นะคะจะบอกเลยนะคะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละนะเราต้องเอารถบัสนะคะขึ้นไปบน springboard ให้ได้เป็นการเล่นพิเรนนะคะแต่ว่าจะลองทำดูอะไรแปลกๆที่เราไม่เคยทำใน Brookhaven นะเราจะทำให้หมดนะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้รถบัสน่ะมันจะตกไปในสระน้ำแล้วทำยังไงดี <laughs> ทำยังไงดีเอา ทำยังไงดีโอ้ยโอ้ my god แล้วดูสภาพทุกคนเอาใหม่นะทุกคนนะเราก็ยังไม่ลดละความพยายามนะคะเราต้องเอารถบัสนะขึ้นไปบน springboard ให้ได้ดูนะว่าจะได้ไหม ได้ไหมเอาดิเอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอาดิล้อหน้ายกเอ้ยเอาได้อยู่วู้ฮู้ได้ไหมได้ไหมตัวนี้ล้อปั่นแล้วล้อปั่นแล้วดูซิว่าจะได้ไหมทุกคนโอ้ยได้ จะบอกว่ารถบัสเรานะคะขึ้นไปบน springboard แล้วมันกระเด้งทำให้รถบัสเราหงายท้องไปเลยจ้าเป็นไงล่ะขนาดหงายท้องนะล้อยังปั่นอยู่เลยอะต่อไปนะพี่นิวก็จะเอารถอันนี้นะเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนมันสามารถเปลี่ยนได้อ่ะเอาเป็นรถขายขนมปังฮอทดอกแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวนะมันเขียนด้านหลังว่าสุนัขร้อน <laughs> แปลเป็นไทยได้แบบว่าโอ้ my god มากอย่าบอกนะว่ามันคือขนมปังเนื้อหมาไม่ได้นะโอ้โหแปลเป็นไทยถ้าแบบว่าไม่น่ากินเลยอะตอนแรกนะพี่นิวจะเอารถคันนี้นะเข้าไปตรงสถานีรถไฟใต้ดินนะคะแต่ดูสภาพแล้วนั้นนะคะทุกคนมันติดกระถางต้นไม้ตรงนี้นะทำให้เราไม่สามารถเอารถเข้าไปได้เพราะว่ารถมันคันใหญ่เกินแต่ก็ยังติดใจกับป้ายว่าสุนัขร้อนอยู่เลยนะเนี่ยโอ้ my god งั้นเราลองเอารถคันนี้เข้าไปดีกว่านะทุกคนนะไปจ้ะรถคันนี้เข้าไปนะจ๊ะนี่มาจ้ะฟึบคันนี้ค่อยเข้าได้หน่อยเดี๋ยวเราลองเอารถคันนี้นะเข้าไปแค่เข้าก็ลำบากแล้วนะเนี่ยได้แล้วได้แล้วโอเคไหลลงมาแล้วไหลลงมาแล้วถอยหลังถอยหลังต้องถอยหลัง <laughs> เป็นรถที่ขี่ในลานหิมะนะทุกคนนะอ่ะแล้วเราก็เอารถคันนี้นะคะนี่เข้าไปในรถไฟใต้ดินเข้าไปได้จ้ามันต้องเข้าได้ดิเอ้ยเดี๋ยวนะเล็งจังหวะดีๆ 1 2 3เข้ามาได้แล้วนะคะวู้ฮู้ในที่สุดนะคะเราก็เอาอันนี้เข้ามาได้แล้วแล้วคันนี้เดี๋ยวขอปิดสถานีก่อนขอไปลงในป่าแล้วกันนะโอเคตอนนี้นะคะเราก็นั่งสถานีไปลงในป่านะคะเอ้าพอเราปิดสถานีปุ๊บนะคะรถหายไปเลย <laughs> รถไม่ยอมมาด้วยทุกคนนะโอ้โหอะไรกันเนี่ยอุตส่าห์พารถเข้ามาได้แล้วรู้สึกว่ามีคนบุกบ้านเราใช่ไหมอะล็อกประตูก่อนจ้ะล็อกแล้วนะจ๊ะออกไม่ได้นะจ๊ะล็อกแล้วจ้ะอยากเข้าบ้านเราใช่ไหมอยากเข้ามาขโมยเงินในบ้านเราใช่ไหมได้เดี๋ยวเราจะเสกปรากฏการณ์ทุกอย่างเลยนี่พี่นิวนะคะก็ติ๊กทุกอย่างเลยนะคะให้บ้านเราเนี่ยเกิดปรากฏการณ์ทุกอย่างเลยเป็นไง <laughs> นี่จะมาปล้นบ้านเราดีนักโอ้โหจะบอกว่าเนี่ยมาทั้ง UFO มาทั้งแมลงนะคะโอ้โหเกิดปรากฏการณ์แบบว่าโอ้ my god มากทุกคน <laughs> กลายเป็นว่าบ้านเราไม่น่าอยู่แล้วนะคะเนี่ยโอ้โห พอกดทุกอย่างรวมกันมันดูแบบว่าโอ้ my god มากอุ้ยอุ้ยเห็นไหมบอกแล้วว่าซอมบี้ก็มานะคะเดี๋ยวเราลองออกไปดูข้างนอกบ้านดีกว่านะทุกคนนะมาจ้ะมาโอ้โหเดี๋ยวนะคืออะไรเนี่ยคนมาเต็มหน้าบ้านเราเลยอะสวัสดีจ้านี่เธอไม่ต้องตกใจนะบ้านเราเป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวลองขยายดูนะโอ้โห ปรากฏการณ์เนี่ยปรากฏการณ์บ้านพังนะคะโอ้ my god เอาล่ะทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้นะคะพี่นิวก็ไปทำให้บ้านพังมาแล้วนะคะก็แบบว่าลองทำอะไรแปลกๆนะคะต่อไปนะเดี๋ยวพี่นิวนะจะมาทำให้ในเมือง Brookhaven เนี่ยไฟดับทั้งเมืองนะคะอ่ะสมมุติเราปรับเวลาเป็นตอนกลางคืนนะสัก3 ทุ่มนะอ่ะจะเห็นว่าตอนเนี้ยในเมืองเนี่ยมันก็ยังแบบว่ามีไฟอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราแบบว่าทำการดับไฟทั้งเมืองนะคะโดยการนี่เลยกดปุ่มเปิดปิดนะคะความมืดมา ปุ๊บนะคะโอ้โหทุกคนนี่คือปรากฏการณ์ไฟดับทั้งเมืองนะคะบอกเลยนะคะว่าอย่างหลอนน่ะไม่ว่าจะมองทางซ้ายหรือจะมองทางขวานะหรือว่ามองข้างหลังก็กลัวผีโผล่ทั้งนั้นเลย <laughs> มันน่ากลัวมากเลยนะเอาดีๆนะยังดีนะที่เราเดินไปทางไหนมันก็ยังสว่างนะคะมันให้อารมณ์เหมือนกับว่าไฟดับทั้งเมืองจริงๆนะถ้าเกิดเราเดินไปเดินมาแล้วเจอผีอยู่ด้านหน้าทำยังไงเนี่ยบรรยากาศมันดูหลอนมากเลยนะทุกคนนะโอ้โหคือจะแบบว่าน่ากลัวบอกเลยว่าน่ากลัวนะเฮ้ย เดี๋ยว ใครอะเดี๋ยวคนหรืออะไรเฮ้ย มีคนจอยแล้วเข้ามาเหรอหรืออะไรอะโอ้เอาซะแบบว่าไม่กล้าเดินไปเลยเนี่ยขอหยิบไฟฉายในกระเป๋าก่อนนะทุกคนนะมาแล้วโอ้โหเริ่มสว่างขึ้นหน่อยนึงลองเดินไปดูดิคนปะเนี่ย นี่เธอ เป็นคนหรือเปล่าคนบอคนใช่ไหมคนเถอะทำไมผมฟูขนาดนั้นล่ะนั่นแล้วไม่มีหน้าด้วยอ๋อจะบอกว่าเป็นน้องแฟนคลับนะคะเขาพิมพ์มาว่าแฟนคลับ <laughs> เขาพิมพ์มาว่าแฟนคลับ นึกว่าผีอะโถจอยเข้ามาตกใจเบิร์ดโอ้โหรู้ปะเนี่ยว่าเกือบหัวใจวายเนี่ยโอ้โหเมืองยิ่งมืดๆอยู่เอาแหละไหนๆก็ไหนๆและเดี๋ยวเรานะลองไปท้าความมืดในโรงพยาบาลดูดีกว่าพอเราเดินเข้ามานะคะเอ้าจะบอกว่าพอเข้ามาในโรงพยาบาลไฟไม่ดับนะคะก็คือจากว่าเราจะปิดไฟ <laughs> ปิดแค่ดวงเดียวมืดทั้งโรงพยาบาลเลยเหรอเนี่ยโอเคอันนี้ค่อยแบบว่าน่ากลัวหน่อยนะทุกคนนะเอาแหละเดี๋ยวเรานะลองมาสร้างบ้านท่ามกลางความมืดดีกว่าโดยใช้บ้านหลังใหม่ล่าสุดที่เป็นบ้านฟรีนะคะซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ประดับไฟทั้งบ้านนะทุกคนสมมุติว่าถ้าเกิดรอบตัวบ้านเนี่ยมันจะมืดขนาดนี้อะมาดูกันว่าบ้านมันจะเด่นขนาดไหนอะทุกคนดูนะคะอ้าวโหพอซูมออกมาก็ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะซูมเข้าไปนะจ๊ะขนาดความแสงสว่างของบ้านหลังนี้ยังสู้ความมืดไม่ได้เลยเนื่องจากไฟดับทั้งเมืองอะยังโชคดีนะที่บ้านเรายังไฟติดอยู่ตอนนี้เป็นเวลา 2:30ใช่ไหมทุกคนถ้าเกิดแบบว่าเราทำการปรับเปลี่ยนเวลาให้เป็นตอนกลางวันมาดูกันนะว่ามันจะยังมืดขนาดนี้อยู่ไหมอะพี่นิวปรับเป็นเวลา 9 โมงเช้านะคะคือตอนนี้นะพี่นิวปรับเป็นเวลา 9 โมงเช้าใช่ไหมก็จะสังเกตว่าฟ้าเนี่ยมันสว่างก็จริงแต่เวลาเรามองไปรอบๆเนี่ยมันก็ยังดูมืดอยู่นะคะ ดูแบบน่ากลัวอยู่อะเหมือนกับว่าแม้ท้องฟ้าจะสว่าง แต่ก็ไม่ได้ช่วยความน่ากลัวมันหายไปนะทุกคนนะ ถ้าเกิดอยากให้กลับคืนมา แล้วก็ทำการปิดความมืดนะคะฟึบ นี่พอปิดความมืดแล้วจะเห็นว่าเมืองมันก็น่าอยู่ขึ้นตั้งเยอะนะ ต่อไปนะคะเราลองมาแบบว่าทำการเปิดหมอกกันนะคะถ้าเกิดในเมืองเนี่ยมีหมอกนะคะจะเป็นแบบไหนก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะทุกคนนะ บอกเลยนะคะว่าเมืองที่มีหมอกแบบนี้เหมาะกับการมีตัวสัตว์ประหลาดเข้ามามากเลยนะ เอาแหละก็จะบอกกับทุกคนนะคะว่าการที่เราแบบว่ามาทำอะไรแปลกๆในเมือง Brookhaven เนี่ยมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะมันทำให้เราได้รู้ว่า ถ้าเกิดเมือง Brookhaven เนี่ยไฟดับทั้งเมืองหรือว่ามืดทั้งเมืองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ ถ้าเกิดใครเบื่อๆนะคะก็ลองมาหาทำอะไรแปลกๆในเมือง Brookhaven ดูนะทุกคน ครั้งหน้าจะมาหาทำอะไรแปลกๆในเมือง Brookhaven อีก ก็คอยติดตามกันดูนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆเอาบันไดออกมานะจ๊ะแบบนี้ และคราวนี้นะจ๊ะทุกคน เราก็ทำการเอา prop ออกมานะ ซึ่งจะใช้เป็น prop บ้านนี้นะทุกคนนะ ไปจ้า แล้วเราก็วางบ้านไปจ้ะ นี่วางบ้านบนนี้นะ นี่เปลี่ยนบ้านหน่อย เอาบ้านสวยๆฟึบเอาบ้านนี้ดีกว่า บ้านเจ้าหญิง แล้วคราวนี้เราก็กดบันไดออกไปนะจ๊ะ ฟึบ นี่ก็จะกลายเป็นบ้านลอยฟ้า โอ้โห สวยงาม กลายเป็นบ้านลอยฟ้าเลยอะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เอาขึ้น <laughs> พอกระโดดขึ้นไปก็กลายเป็นว่าหวงเหวงเลยนะคะ ด้านล่างนี่คือหวงเหวงเลย ไม่สามารถขึ้นไปยืนได้เลย
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.